ผมเช็คก่อน
พอเวลามีคนพูดเรื่องของกระแสกูเนี่ยถ้ามาในช่องกูเนี่ยแสดงว่าต้องเกี่ยวกับหมอดูแน่ๆ กูดูทรงแล้วไม่น่ารอดหมอดูชัดๆอ๋อไม่ใช่เรื่องชู้ เมียน้อย
เอาฟิลหนึ่งไม่มีนะไม่มีไลฟ์สด
TikTok มันอ่อนไหวเกิน เดี๋ยวเวลาคนดังรายการดังเริ่มเป็นแบบนี้มากๆเข้านะเดี๋ยวมันต้องปรับตัวมันอยู่ไม่ได้หรอก ยาก มึงอย่ามาพิมพ์อะไรซ้ำๆนะเดี๋ยวกูกระเด็นมึงออกนะ ทำกันรุนแรงเหรอ <coughs> อะไรนิดอะไรหน่อยไม่งั้นมันจะเป็นสื่อที่ประชาสัมพันธ์ให้กับสังคมได้ยังไงมึงเข้าใจปะ อะไรนิดหน่อยก็คือแบบไม่ได้อย่างเงี้ยเอาแล้วมันจะสื่อสารให้สังคมรู้ได้ยังไงอ่ะ มันอ่อนไหวเกินไป บางอย่างเราจะเป็นต้องให้สังคมรู้ถ้าอ่อนแอปวกเปียแบบเปียกปวกเปียกแบบนี้อีกหน่อยก็ไปกันใหญ่ แต่ประเด็นหมอดูก็มีค่ะ7 ล้าน รายละเอียดเรื่องหมอดู7 ล้านเป็นยังไงวะเนี่ยก็กูบอกแล้วเตือนแล้วหมอดูอย่าไปดูมึงก็ไปดูกันจ้าง เพ้อเจ้อปัญญาอ่อนมันช่วยอะไรมึงชีวิตมึงไม่ได้หรอกมึงเลิกกันสักทีเรื่องหมอดูร่างทรงเนี่ยไม่ได้ช่วยหาอะไรเลย ไอ้นี่นี่ ดีแล้วเป้มันไปรำคาญ ไอ้พวกพิมพ์ซ้ำไม่เลิกเลยนะเป้ไปเลย ปิดกั้นไลฟ์สดไลฟ์นี้ไปเลย ทุกคนเลยที่พิมพ์ซ้ำปิดกั้นไลฟ์สดไลฟ์นี้ไปเลยให้มันพิมพ์ไม่ได้มันเรื่องเยอะ มันจะได้รู้ว่าเข้ามาที่นี่พิมพ์ซ้ำไม่ได้ แอดมินมีกี่คนวะเนี่ย ใน TikTok อ่ะตอนนี้เนี่ยที่สามารถเป้คนได้นะมีอยู่กี่คนอ่ะ
ใครมีฝ้าผิวหน้า
มีกุ้งมีพี
มีผมมีแหลม
พวกเราก็ไม่ค่อยได้ดู
ครับ
มีใครอีกวะ ไอตาล
ใช่ครับ
ต้องหาคนที่ดูประจำอ่ะ เดี๋ยวหาสักคนหนึ่งดีว่าสักสองสามคนก็ได้เวลาใครพิมพ์ซ้ำๆจะได้เป้วมันไปเลย ดูบ่อยอยู่ใช่ไหม ถ้างั้นน้องแกต้องพิมพ์เข้ามาเลยจะได้ตั้ง ใช่พวกที่พิมพ์ซ้ำๆอย่างเงี้ย แต่เตือนก่อนนะแท็กเตือนก่อนถ้าไม่ฟังเนี่ยเป้วเลย เป้วหมายถึงว่าปิดแบบไลฟ์สดอ่ะ ทำเป็นอยู่ใช่ไหม ปิดเฉพาะไลฟ์สดอย่างเงี้ยปิดกั้นไปก่อน แต่พวกที่พูดจาหยาบคายจาบจ้วงเลยอย่างเงี้ยล่วงเกินแบบเกินเหตุใช้คำหยาบคายเลยอย่างเงี้ยอันนี้แบบเป้วถาวรไปเลยเสียเวลา
ไอ้เจ้าบี ที่เอาทุเรียนมาให้นะครับแล้วก็อยู่เข้าที่ตก ลอด24 ชั่วโมงเจ้าบีที่เอาทุเรียนมาให้อาจารย์จำได้ไหมครับ
คนให้ทุเรียนเยอะแยะ
ทุเรียนที่ภูเก็ต
ที่มีผู้หญิงตัวเล็กนะครับ
ปีไหนอ่ะปีไหนอ่ะ
ที่ภูเก็ตที่ไปเจอที่ ที่เราไปบรรยายที่ทำ
และการส่งสติ๊กเกอร์
ทำลาวา
ใช่ที่มีทำเค้กทุเรียนมาให้ครับ
ใช่ครับ
โอเคถ้าบอกเค้กทุเรียนโอเคไม่ใช่บอกทุเรียนก็เลยงงว่าอะไรวะทุเรียน
อาจารย์และการส่งสติ๊กเกอร์ไปแล้ว
เพราะเค้กทุเรียนมันมีคนเดียวที่เอามาให้ไง
เนี่ยครับที่เขาพิมพ์เนี่ยครับบีค่ะอาจารย์เนี่ยครับ บีไนท์ทางพุทโธจิตใจสาธุเนี่ยครับ
เพิ่มแล้ว ไหนบี้ไหนนะ
บีพิมพ์มาใหม่
ปีไหน
คำหยาบคายหยาบคายอย่างเงี้ย แบบมันรู้เลยว่ามันไม่ได้มีเจตจำนงที่จะเข้ามาดีกับเราเลยเงี้ยปิดกั้นมันไปเลย อาจารย์ชัยบล็อกผมเลยครับแล้วมึงไปทำอะไรเขาทำไมเขาถึงทำมึงล่ะ ฮะ อะไรนะ
ก็เคยได้ยินนะคะอาจารย์ชัย
ก็ชัยพุทธวจนะไงครับอาจารย์
ใช่ไง จำได้แต่หมายถึงว่ามันไปทำอะไรเขาล่ะเขาถึงได้เป้มันอ่ะ มึงไปยุ่งอะไรกับเขาล่ะประเด็นน่ะ ยุ่งอะไรกับเขาล่ะเขาจะตึงเครียดมันก็เป็นเรื่องของเขามึงจะไปยุ่งอะไรกับเขา คือเวลามึงเข้าไป มึงไปฟังคำสอนเขาไม่ใช่ไปสอนเขาพวกมึงเนี่ยมันติดสันดานแบบนี้ เขาทำหน้าที่ในการสอนใครไม่อยากให้เขาสอนมึงไม่ต้องเข้าไป เขาเป็นคนสอนไม่ใช่มึงเป็นคนสอน มันไม่ใช่เรื่องเขาทำของเขามันเป็นประโยชน์ของเขาเขาจะทำด้วยลักษณะแบบไหนกูสอนมึงว่าอย่าสนใจที่ตัวผู้พูดแต่มึงก็ยังสนใจที่ตัวผู้พูดให้ไปสนใจเนื้อหาที่เขาสอนว่าเนื้อหาของเขาที่เขาสอนมันเป็นประโยชน์หรือเปล่า เขาทำแบบไหนเขาต้องได้รับผลของการกระทำของเขา ดังนั้นเขารับผลของการกระทำเขาแสดงว่าเขาสามารถยอมรับมันได้ถ้าเขายอมรับแก่มันได้เขาทำได้เลยไม่มีปัญหาอะไรเลย มึงก็ต้องยอมรับผลของการกระทำมึงให้ได้เหมือนกันในเมื่อมึงเข้าไปแสดงความเห็นแบบนั้นมึงก็ต้องรับผลของการกระทำ ตั้งสติหน่อยไม่ใช่นึกจะทำอะไรตามความพอใจกูไม่ชอบอะไรกูก็ไปพิมพ์ ไม่อยากฟังก็เดินออกไปกูพูดประจำว่าอย่าไปยุ่งกับใคร กูสอนตลอดว่ามึงไม่ชอบก็ไสหัวออกไปมึงไม่เคยได้ยินที่กูพูดเหรอ กูพูดประจำกูด่าประจำแต่มึงก็ยังไปยุ่งกับชาวบ้านเขา ไปยุ่งทำไมไม่ต้องไปพิมพ์แสดงความเห็นอะไรความเห็นเดียวที่มึงมีได้คือสาธุ อนุโมทนา ยินดีกับสิ่งที่เขาทำถ้ามึงยินดีไม่เป็นไม่ต้องไปไม่ต้องไปยุ่งกับเขา สอนไม่ฟังสมน้ำหน้ามึงแล้วที่สมควรโดน เค้กเบเกอรี่อะไรไม่สั่งมากินกันเหรอ เดี๋ยวออกบีออกบิลให้เขาออกบิล VAT นะ
ได้ครับ
ถ้าเขาไม่มี VAT ก็ออกบิลบริษัทมา
ได้ครับ
กินเลยนะมนสั่งกินเลยนะ เค้กเคิร์กกินให้หมด กินให้อ้วก อันนั้นอะไรยำวุ้นเส้นเหรอโอ้ก็ทำหน้าตาน่ากินมากขอดูหน่อยสิ
จังหวัดไทยเขาสิ
นี่ยำวุ้นเส้นร้านบ้านกังหันใช่ป่ะ
ใช่ครับ
ร้านบ้านกังหันนี่ ดูดิ อร่อยใช่ไหมร้านบ้านกังหันดูกุ้งนี่ ดูตัวนี่ ไม่ใช่เล็กๆนะมึง
ไปโอ้
ดูดิใหญ่มาก
ไปบอกให้หน่อย
อันนี้ร้านบ้านกังหันฉะเชิงเทรา
รวม
เขาที่ตรงนี้เขาเรียกอะไรนะ
เดี๋ยว
ไม่ใช่เขาเรียกอะไรตรงเนี้ย
บอกว่า
บ้านกังหันคาเฟ่ครับ
ที่
อำเภออะไร
แถวบางคล้าครับ
แถวบางคล้าเนี่ยดูหน้าตาดิอันนี้ของนักกันก็สั่งมา แล้วก็อันนี้กะเพราอะไรกุ้ง กะเพรากุ้งนี่ดู มีไข่ดาวกุ้งตัวใหญ่มาก4 ตัวนะไม่ใช่เล็กๆก็เนี่ยดู
คลองเขื่อนครับ
คลองเขื่อนคลองเขื่อน นี่ผัดไทยกุ้ง4 ตัวใหญ่ๆ ผัดไทยจุกๆแน่นๆเลยนี่ ดูดิ น่ากินมะ โอ้ อร่อยเลยแล้วเขาบอกว่ารสชาติอร่อยแล้วก็ไอ้สีเหลืองๆนี่ไปหน่อย มารีน่าเมืองทองธานี
มารีน่า นั่นมันอารีน่า
กูก็ไม่รู้จักกันนะว่าอะไรก็ไม่รู้เนี่ยเขาให้มากินเจ้าของร้าน เขาเห็นว่ากูมาเขาก็เปิดห้องนี้ให้เลย ซึ่งปกติเขาไม่เปิดเพราะว่าเป็นห้องเหมือนแบบเก็บของเขาก็รีบเคลียร์ของให้บอกว่าอาจารย์เดี๋ยวจัดโซนให้ในห้องในร้านหลักเอาไหมบอกว่าไม่เอากูเสียงดังเดี๋ยวรบกวนคนอื่นเขากูขอมาอยู่ห้องนี้แล้วกันเขาบอกห้องนี้มันจะร้อนๆหรอเออร้อนไม่เป็นไรเขาก็เลยเอาวันนี้มาให้กินคนละอัน เมอรีน่า
จากงานบ้าน
บ้านกังหัน บ้านกังหันฉะเชิงเทรามาได้เลยนะร้านกาแฟ
โอ้ยขออนุญาต
ถามได้ไหมได้ถามสิ
อาจารย์ครับน้องบีเขาพิมพ์แล้วนะครับ
อ๋อเขาเด่นเรื่องกุ้งร้านนี้เขาบอกว่าเขาเด่นเรื่องกุ้ง
โอ้แล้วผมก็สั่งถูกด้วยนะกะเพรากุ้งกับ
ไปตอนนี้ทันไหมทันนะ
แล้วออกไปสาม
เราออกบ่าย 3:40ใช่ไหม
ใช่ครับอาจารย์
บ่าย 3:40คุณอาจารย์ถึงจะออกจากนี่อ๋อเวลาเหลืออีกชั่วโมงหนึ่งชั่วโมง40 นาที ทันหรือเปล่าล่ะ อาหารเห็นอยากกินไหมก็อยากกินแต่กูก็เฉยๆกูก็ตัดออกไปแค่นั้นเองมันก็เป็นอารมณ์หนึ่งแค่นั้น
ไม่ประมาณ
สาธุ บ้านกังหันติดกับอนามัยกังหันตำบลบางตลาด ใช่รีวิวแต่กูไม่ได้กินแต่เขาบอกว่าอร่อย อร่อยนี่เขาบอกทุกคนว่าอร่อยปัดอร่อยไหม อร่อย เครื่องดื่มก็อร่อยอาหารอร่อยเครื่องดื่มอร่อยบ้านกังหัน อยู่ที่ฉะเชิงเทรานะ กุ้งนี่คือสุดบอกเลยจริงๆถ้าเขาปลูกต้นไม้เยอะกว่านี้จะดีมากเลยเนาะมันนี่ดีไปหน่อยมันโล้นไปหน่อย
เว้าดูไหลอิ่มเด้อเจ้า
โล้นไปหน่อย ดี ฟังแล้วเลิกพนันได้โอ้ดีมากเลย
บ่เชื่อ มึงต้องซื้อลอตเตอรี่แน่นอนเลย
ไปไหน อ๋อ เราไม่กินอะไรเหรอ กินแต่น้ำ
มาดูทางนี้ดิ
มากินตีน้อยลดราคาจะเรียนเชิญ กูจะไปกินยังไงตีน้อยมึงเปิดให้กูสิกูกินตอนเช้าได้มื้อเดียวอ่ะมึงเปิดให้กูไหมล่ะตอนเช้าอ่ะ7 โมงเช้า8 โมงเช้าอย่างเงี้ยถ้าเปิดให้กูได้กูจะไปกิน ลดราคาไม่ลดราคากูไม่สนใจมึงจะคิดราคากูเต็มก็ได้แต่มึงเปิดให้กูพิเศษได้ไหมล่ะตอนสัก 8 โมงหรือ 9 โมงเช้าอย่างเงี้ยกูจะไปแดกให้
ตีน้อยมันมีสาขาที่ไหนบ้างวะ หาดูว่ามันตีน้อยมีสาขาที่ไหนบ้าง
มึงเล่นเปิด สายอ่ะกูจะไปกินยังไงล่ะกูกินได้มื้อเดียวอ่ะเปิด11
ตลาดสกล
โมง 11 โมงกูก็แดกไม่ทันแล้วจ้า
ที่อื่นไม่มีเลยเหรอ
ให้กูแขวนท้องรอ11 โมงหรือไง
ที่อื่นไม่มีเหรอ
บ่ได้เบิ่งเลย
แล้วกูกินได้แค่เที่ยง เกี๊ยวห่อชีสโอ้โหน่ากินมากห่อชีสข้างในเป็นชีสอ่ะกูอยากจะกัดโชว์พวกมึงเหลือเกินอ่ะแต่กูกัดไม่ได้อ่ะ ดูดิเกี๊ยวห่อชีสอ่ะ ดูดิเป็นแบบ ทอดสดใหม่ๆเลยอร่อยมาก แล้วอ่ะอันนี้ข้าวกะเพรากุ้งเหมือนกันเลย ข้าวกะเพรากุ้งเหมือนกันเลยกุ้ง4 ตัวมึงดูกุ้งดิ ตัวใหญ่ๆอย่างนี้เลยอ่ะกุ้งอ่ะดูดิ
คือสีอุ่นเยี่ยวใส่แม่บ่
ดูกุ้งดิ ดูดิ โอ้สวยมากตัวใหญ่มากกุ้งเป็นกุ้ง
ว่าเยี่ยวใส่แม่บ่ขึ้นอุ่น
ตัวมันร้อน
อุ่น เต้ ว่ามันเยี่ยวใส่แม่
บ้านกังหันนะฉะเชิงเทรานะอำเภออะไรนะลืมไปแล้ว คลองเขื่อนคลองเขื่อนอำเภอคลองเขื่อนฉะเชิงเทราบ้านกังหัน ใครมาแวะมาได้ ตอนนี้อาจารย์อยู่ตรงนี้นะใครจะมาตอนนี้มาได้แต่อาจารย์จะอยู่แค่บ่าย 3:45นะ บ่าย 3:45จะต้องออกไปบรรยายต่อที่อบต.คลองเขื่อนเฮ้ยไม่ใช่ อบต.อะไรไม่รู้ ก้อนแก้ว